คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่ได้สนับสนุนให้คนเล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
กราบสวัสดี เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านที่อยู่ต่างประเทศและอยู่เมืองไทยกราบสวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่สปป.ลาวด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าเรามารับชมก่อนจะรับชมรับฟังฝากคำเตือนทางช่องทางช่องทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะคะดูเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีผู้ปกครองควรแนะนำนะคะพี่น้องจ๋าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะพี่น้องคะ เรามารับชมย้อนหลังนะคะ แนวทางลาวพัฒนางวดวันศุกร์วันที่ยี่สิบหกเก้านะคะขออภัยนะคะวันที่ยี่สิบเก้าเดือนสี่ หกห้านะคะโค้งสุดท้ายบนล่างไปกลับนะคะโค้งสุดท้าย นะคะ มีเด่นห้า สาม หกนะคะเลขตารางนะคะ ผลนะคะ ผลก็ ออกสองนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลลาวพัฒนานะคะสองศูนย์ศูนย์สี่เจ็ดเก้านะคะ สี่เจ็ดเก้าบนศูนย์สี่ล่างนะคะสองศูนย์ล่างชุดหกตัวนะคะ ตัวเลขพี่หลิวนะคะ สุดของสุดท้ายก็หลุดนะคะเข้าเลขเด่นตรงสองตัว สองศูนย์นะคะสองสี่นะคะ สี่นะคะเข้าแต่เด่นสี่แค่นี้นะคะ งวดที่แล้วเหมือนกันงวดที่แล้วลืมบอกไปว่า เลขวิ่งเข้านะคะ เลขวิ่งเข้า เข้าสี่นะคะ กับศูนย์นะคะเข้าแต่เลขวิ่งนะคะ ลาวพัฒนา แนวทางโค้งสุดท้ายก็เหมือนกันนะคะ จับคู่นี้หลุดเลยนะคะพี่น้องจ๋าขอโทษขออภัยนะคะ ขออภัยนะคะมีเข้ามีหลุดนะคะเป็นเรื่องธรรมดาของการทำนะคะ เพราะว่า สรุปแล้วเดือนเมษายนก็หลุด หลุดสี่ครั้งนะคะ แต่เดือนมีนาคมน่ะเข้าเกือบทุกงวดนะคะ เดือนเมษาพลาดไปสี่งวดนะคะนอกนั้นก็เข้าหมดนะคะ ขอโทษขออภัยนะคะพี่น้องจ๋านะคะมีเข้ามีหลุดนะคะ เราไปรับชมงวดต่อไปงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นเดือนใหม่นะคะ รับชมต่อเลยจ้าพี่น้องจ้าเรามารับชมนะคะแนวทางลาวพัฒนางวดใหม่นะคะงวด ของเดือนใหม่เดือนพฤษภาคมนะคะแนวทางลาวพัฒนางวดวันที่สองเดือนห้าหรือว่าเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้ หกสิบห้า นะคะ สูตรโค้งสุดท้ายบนล่างไปกับตัวเลขเด่นอยู่ตรงนี้นะคะ มีสอง สาม ห้า ศูนย์ หนึ่ง หกนะคะ อยู่ตรงนี้ก็เด่นสาม หก ศูนย์นะคะ เรามาจับคู่นะคะ พี่น้องจ้าท่านที่เข้ามารับชมก็ฝากกด Subscribe กด กระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ กดกดหัวใจไม่ใช่กดหัวใจนะคะ กด ส่งกำลังใจให้พี่หลิวด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ หาตัวเลขสวยๆมาเสิร์ฟพี่น้องเนาะจ้ะนะคะ ตัวเลขก็จะมีสองศูนย์นะคะ จับคู่สองศูนย์ สามศูนย์ สองหนึ่งห้าหกนะคะเด่นสองศูนย์ สามศูนย์ หกห้านะคะ แล้วก็ พยายามทำน้อยตัวนะคะ งวดนี้ ทำแปดตัวนะคะโค้งสุดท้ายนะคะ มีหนึ่งศูนย์ หนึ่งหกนะคะ สามสี่ สองสามนะคะ ก็เน้นขีดเส้นใต้มีหนึ่งศูนย์ สามสี่ สองสามนะคะ เดี๋ยวก็มีเลขสามตัวมาฝากนะคะ สองสามห้านะคะศูนย์หนึ่งหกนะคะสามหกสามนะคะ นะคะเป็นเพียงแนวทางนะคะเพื่อนๆจ๋านะคะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเป็นเพียงแนวทางนะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งมีความร่ำรวยเงินทองมีโชคมีลาภทุกๆท่านนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ